ต้นยางนะคะ ค่ะ แล้วก็ผู้เปิดโอกาสให้หนูก็คือน้าฟ้าพัชรมัยนันชัยนะคะ ค่ะ แล้วก็โค้ชตลอดเส้นทางค่ะ พี่เอมมี่ พี่วัน พี่นัทค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าก็คือทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ ก็ขายลาบอยู่ที่ร้านลาบต้นยางเนี่ยแหละค่ะ ก็ทุกคนก็เคยฟังประวัติไว้แล้ว แต่ว่าที่ตัดสินใจมาทำ Success More ก็คือว่า ทุกคนเจอวิกฤตหมด วิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโควิดหรืออะไรก็ตาม แล้วเราก็เลยลองมองว่าตั้งแต่เราเกิดอะมา มันก็อยู่ในยุคอะไรต้มยำกุ้ง อะไรก็ไม่รู้แฮมเบอร์เกอร์ จนถึงอายุ ยี่สิบห้า ก็ยังไม่มีเศรษฐกิจดีเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เลยมายองมองย้อนย้อนคิดละใช่ว่าเออจะมีอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่พอคิดไปก็ได้เข้ามาอยู่ใน ธุรกิจ ตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังมี ที่ติดอยู่ก็คือเราเป็นลูกเจ้าของร้านแล้ว เราไม่เห็นต้องทำอะไรมากเลย เราก็เลยแบบทำทำหยุดหยุดหรือว่าไม่ได้ทำจริงๆ จนมาถึงวิกฤตโควิดจริงๆอ่ะ มันทำให้รู้เลยว่าอ่ะถ้าเราไม่ทำไม่มีอะไรสำรองที่ร้านลาบ คือร้านถูกปิดไปเลยยอดขายตกแบบแบบไม่เหลือเลย แล้วต้องให้พนักงานให้ลูกจ้างคือแม่ลำบากมาก จนวันหนึ่งอ่ะก็มีคำพูดของคน ที่อยู่ที่ Success More อ่ะก็บอกว่าถ้าเราอยากเออ มันมีคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ประสบปัญหาไปกับยุคโควิด แต่ว่ามีคน ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ยังยืนหยัดแล้วก็ไม่เป็นอะไรกับ เศรษฐกิจแบบไหนก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ และคนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะก็คือโค้ชของหนู แล้วเราก็เอองั้นทำยังไงให้เราเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นบ้าง เราก็เลยตัดสินใจเชื่อโค้ชทำตามโค้ชทุกอย่าง แล้วมันมีงานงานหนึ่งที่โค้ชบอกว่านิ่มต้องเข้านะ งานนี้นิ่มต้องเข้าเลย นิ่มก็เลยแบบอ่ะเชื่อโค้ช ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ คน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสำเร็จเราก็ต้องสำเร็จ แล้วก็เลยเข้าไปที่งานวาย คืองานวายเหมือนเป็นงานปลุกพลังแบบเอาก้นบึ้งลึกของจิตใจออกมาว่าทำไมเราถึงอยากประสบความสำเร็จ ในงานนั้นหนูหาคำตอบได้เลยก็คือหนูอยากประสบความสำเร็จให้แม่ เพราะว่าหนูว่าเห็นแม่ทำร้านลาบต้นยางประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันเนี้ย แต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้เลยคือเขาหยุดไม่ได้เลย วันไหนที่เขาหยุดร้าน เขาก็จะต้องกังวล โอ้ยวันนี้ลูกค้าจะโทรมาลูกค้า ถ้าเราไม่รับลูกค้าโต๊ะนี้เขาจะเสีย เราก็จะเสียรายได้ตรงนั้นลูกค้าก็จะไม่ประทับใจไปกินร้านอื่น มันเป็นอะไรที่ฝังรากลึกเรามาตั้งแต่เด็กว่าหยุดไม่ได้จริงๆ แล้วก็พอมาถึงอ่ะเรารู้แล้วว่าเราจะสำเร็จ แล้วมันก็มีคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่คอยตะโกนข้างหูว่าจะไปทำงานอื่นทำไมงานที่ร้านลาบก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็บอกว่าเราไม่สนใจเราฟังคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราที่ยังอยู่กับเรารอบตัวเราบอกว่าถ้าน้องนิ่มสำเร็จในธุรกิจนี้ คนที่จะสบายที่สุดไม่ใช่น้องนิ่มแต่เป็นแม่ของน้องนิ่มหนูก็เลยตัดสินใจเรียนรู้ ค่ะ แล้วก็เข้าระบบแบบจริงจังทำงานรายวันลงเนื้องานรายวันกับ upline list รายชื่อตื่นก็ คิดว่ารายชื่อวันนี้เราจะไปหาใครหาใครอีกอย่างก็ไปสะกิดแม่แม่จ๋าเพื่อนแม่จ๋ามีใครบ้างเหรอเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วย list รายชื่อกับเราจน เดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนาะก็ได้ เงินเข้ามา ในกระเป๋านิดๆหน่อยๆ สี่หมื่น กว่าบาทค่ะ ค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังยืนหยัดและเชื่อมั่นใน Success More นะคะว่าธุรกิจเนี้ยสามารถทำ เงินให้กับเราได้ขอแค่ทุกคนยืนหยัดและเชื่อมั่นแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เข้าระบบจริงๆเพราะว่าหนูถ้าเรียนรู้และเข้าระบบจริงๆก็ได้ประมาณห้าเดือนกระโดดข้ามตำแหน่งไม่ได้ข้ามสิก็กระโดดเป็นตำแหน่งเรื่อยๆมาจนถึงขั้นโกแล้วก็คือ หนูมองว่าถ้าเกิดเราตั้งใจทำอะไรจริงๆจังๆแล้วอ่ะเราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำได้ดูอย่างแม่เล็กที่ประสบความสำเร็จในร้านลาบต้นยางแต่ก็ต้องดูน้องนิ่มที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Success More ค่ะ